นะครับข่าวล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ นะ สมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมตั้งคณะทำงานเอาผิด นะ บุคคลซึ่งปลุกปั่นให้ข้อมูลเท็จในโซเชียล ทำให้ประชาชนเข้าใจผิด เกี่ยวกับเรื่องปมจับยาเคนะครับแล้วก็ส่งคนไปดำเนินคดีกับคนที่ นะทำให้รัฐมนตรีเสียหายนะครับเนี่ยครับนี่ข่าวล่าสุดเลยนะครับ นะ นะฮะ นะครับนี่ก็ นะครับ ข่าวนะครับล่าสุดเมื่อ5 นาทีเองครับรัฐมนตรียุติธรรมนะครับตั้งคณะทำงานเอาผิดคนที่ปลุกปั่นข้อมูลเท็จในโซเชียล ทำให้ประชาชนเข้าใจผิดปมการจับยาเค นะครับ ส่วนใครจะถูกดำเนินคดีนั้นก็คงเดาไม่ยากนะเพราะข่าวมันออกไปแล้วว่า เขาจะดำเนินคดีกับใคร นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะพอจะรู้นะว่าใครจะโดนดำเนินคดีเดาไม่ยากนะ ผมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการที่นายอัจฉริยะไปแจ้งความกับรัฐมนตรีนะ ไม่ได้เกี่ยวข้องเลย มันเป็นอุดมการณ์ของนายอัจฉริยะ นะซึ่งเขาเป็นผู้ที่มีอุดมการณ์แรงกล้า ผมไม่เกี่ยวนะฮะ นะรัฐมนตรีแกก็ ฟังรายการทนายคลายทุกข์อยู่ นะทีมเลขาทีมอะไรต่างๆก็ฟังอยู่ฝ่ายกฎหมายก็ฟังอยู่ผมทราบครับ นะครับผมทราบ นะแล้วผมก็ทราบอะไรลึกๆมาวงในก็ผมก็บอกว่าไอ้เรื่องยาเคเนี่ย นะ สุดท้ายแล้วเนี่ย มันต้องมีคนติดคุก ผมก็รู้วงในมาแล้วกัน นะครับนะมันก็จะมีคนติดคุกแต่เราไม่รู้ว่าใครจะติดคุก นะผมบอกเลยมีการติดคุก ผมรู้วงในมา อย่าลืมนะครับว่าผมเป็นนักจัดรายการทางด้านการเมืองนะไม่ใช่ด้านกฎหมายนะผมก็พอรู้นะวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้คุยกับนักการเมือง ได้มีโอกาสคุยกับทีมที่ปรึกษากฎหมายอะไรหลายคนหลายฝ่าย ทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านอะไรเนี่ยนะก็เป็นเพื่อนฝูงกันเอาง่ายๆแล้วกันพูดตรงๆเลยก็ได้รู้มาว่าอาจจะมีคนติดคุกซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใคร นะใครไม่ได้ทำความผิดก็อย่าไปตกอกตกใจจนเกินไป นะครับแต่ว่าได้ข่าวมาเนี่ย พี่สมศักดิ์เนี่ยรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยแกเอาจริงนะดำเนินคดีกับคนที่ไปปั่นข้อมูลเท็จเรื่องยาเคเนี่ย นะนี่ข่าวออกแล้ว นะส่วนใครจะติดคุกหรือไม่ก็แล้วแต่ นะครับนะ ฮะนะครับเข้าใจนะครับ เดี๋ยวก็ดูกันต่อไป นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องการเมืองอ่ะ แล้วก็ไปเกี่ยวกับเรื่องยาเค นะ ก็ฝากไปยังกระทรวงยุติธรรมแล้วก็สำนักงานปปสนะครับเรื่องการจับยาเคที่8 ริ้วในบ้านผมเนี่ย นะ แล้วก็การแถลงข่าวอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ภาพลักษณ์ของกระทรวงแล้วก็ภาพลักษณ์ปปสเสียหายนี่เรื่องจริงครับ โดนตั้งคำถามถึงความไม่ละเอียดรอบคอบอันนี้เรื่องจริงนะส่วนใครจะต้องรับผิดหรือไม่อย่างไรอันนี้ผมไม่ทราบ แต่ว่าอันนี้มันเป็นความผิดพลาดที่ว่ามันรีบแถลงข่าวไปหน่อยแล้วสังคมก็เลยเข้าใจผิดคิดว่ามีการจับยาเคตั้ง 11.5 ตันมูลค่าประมาณ 2-3 หมื่นล้านอันนี้ก็เป็นความผิดพลาด นะครับนะคือแทนที่จะตรวจสอบอะไรให้ละเอียดซะก่อนดันไปเรียกผู้สื่อข่าวมานะปปสไปท่านรัฐมนตรีไปเนี่ยมันก็เลยภาพลักษณ์มันเสียหายเรื่องนี้เรื่องใหญ่ นะครับแต่เราไม่รู้ว่าใครต้องรับผิด นะเพราะผมไม่ใช่มีหน้าที่ต้องมาตัดสินอะไรใครว่าผิดเพราะไม่ใช่เป็นผู้พิพากษาโซเชียล นะครับ นะมันเป็นเรื่องที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขว่าต่อไปจะแถลงข่าวต่อไปจะไปเอารัฐมนตรี ไปแถลงข่าวเนี่ย นะ เลขาปปสหรืออะไรต่างๆเนี่ยต้องตรวจสอบให้ดีข้อมูลให้ชัดเจนและอย่าเอาพี่สมศักดิ์เนี่ยนะรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมไปเนี่ย แล้วสุดท้ายเนี่ยกลายเป็น มันไม่ใช่ยาเคแกก็ เสียรังวัดนี่พุ่งตรงอ่ะ <laughs> เสียรังวัด นี่ผมจะเล่าอะไรฟังวันนี้ผมไปศาลอาญาก็ไปเจอตำรวจซึ่งเป็น FC ทนายคลายทุกข์เนี่ยผมไม่คนเชียร์ตำรวจอยู่แล้ว ไม่ใช่คนด่าตำรวจไม่ใช่คน อะไรต่างๆหาเรื่องกับตำรวจวันนี้ผมก็เจอตำรวจที่ไหนเขาก็เล่าให้ฟังตำรวจปราบปรามยาเสพติด ในกรุงเทพเขาไปทำคดีสำคัญยาเสพติดจำนวนมากเลยผมก็ถามว่าบอกเฮ้ยน้อง นะก็เป็นร้อยตำรวจเอกอะเฮ้ยถามเฮ้ยเอ็งคิดยังไงว่ากับไอ้เรื่องที่ปปสไปเจอยาเค 11.5 ตันเนี่ย นะไอ้น้องคนเนี้ยร้อยตำรวจเอกเนี่ยมันเป็นฝ่ายสืบสวนเนี่ย นะเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดคดีสำคัญวันนี้ก็ไปเบิกความศาลอาญาเขาบอกผมว่าไงผมบอกอาจารย์ครับเขาก็เรียกผมอาจารย์นะเพราะเขาเคารพผม ส่วนใครไม่เคารพผมจะเรียกผมไอ้หรืออะไรต่างๆกันแล้วแต่ นะเขาเคารพผม บอกอาจารย์ผม FC อาจารย์มานานเนี่ยนะอาจารย์ถามเนี่ยผมจะตอบเลยเขาบอกว่ามันแปลก ถ้าเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่เนี่ยเท่าที่เขามีประสบการณ์เนี่ยเขาเป็นฝ่ายสืบสวนจับกุมหัวหน้าชุดมานานนะเขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกมันไม่มีใครหรอกที่จะเอายาเค 11.5 ตันเนี่ยมารวมไว้ที่เดียวกัน นะเขาบอกเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาของกลางทั้งหมดมารวมไว้ที่เดียวกันเพราะอะไรไหมถ้าโดนจับปุ๊บเนี่ยหมดเลยเรียบร้อยเลยของกลางทรัพย์สินต่างๆยาเคพวกนี้มูลค่ามหาศาลหมดเลยกิโลต้องเท่าไหร่นะ เป็นล้านเป็นแสนเลยเนี่ย เขาบอกโดยทั่วไปเนี่ยมันไม่น่าจะมารวมไว้ที่เดียวกันนะนี่ครับอันนี้ตำรวจฝ่ายสืบสวนคดียาเสพติดนะ เขาบอกอันอย่างกรณีที่8 ริ้วเขาก็สงสัยว่าทำไมเอามารวมไว้ที่เดียวกัน นะโดยทั่วไปเนี่ยพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่เนี่ยจะไม่ทำแบบนี้ นะกรณีที่สองผมก็เลยถามว่าแล้วมีเหตุผลไหม ที่ว่ามันจะเอายาเสพติด 11.5 ตันเนี่ยมารวมไว้ที่เดียวกันเขาบอกมี แสดงว่าทำมานานแล้ว แล้วก็มันก็ต้อง มีความมั่นใจว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีการถูกจับได้อันนี้ก็เป็นไปได้ก็คือหมายถึงว่าถ้า 11.5 ตันเนี่ย มันอยู่เยอะขนาดนี้แสดงว่าทำมานานแล้ว แล้วก็ทำมาหลายครั้งแล้วแล้วก็มันประสบความสำเร็จไม่เคยโดนจับได้อันนี้ก็อีกอันนึง มีกรณีเดียวก็คือทำมานานแล้ว นะครับนะ แล้วก็กรณีที่สามผมถามว่ากรณีเนี้ย มันอาจจะมีการเปลี่ยนของกลางหรือไม่ นะ แล้วก็ไอ้เรื่องการทดสอบเนี่ยตำรวจเนี่ยที่เขาเป็นหัวหน้าชุดจับกุมเขาบอกโดยทั่วไปนะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบเรื่องยาเสพติดเนี่ยมันไม่น่าพลาดนะ ถ้ามันม่วงก็คือว่ามันก็ต้องเป็นยาเคจริงถ้าม่วงนะมันไม่น่าผิดพลาดเหมือนกรณีที่8 ริ้วนี่เขาบอกนี่อันนี้ตำรวจเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะ FC ทนายคลายทุกข์เนี่ยผมคุยเลยคุยนานเนี่ย ที่ศาลอาญาเนี่ยเขาบอกว่าไอ้เครื่องมือตรวจเนี่ย ไอ้ตรวจยาเคยาบ้าอะไรเนี่ยนะถ้ายาบ้าก็เป็นสีส้มถ้ายาเคก็เป็นสีม่วงเนี่ยเขาบอกถ้ามันม่วงแล้วส่วนใหญ่มันก็ 100% อ่ะมันมักไม่ผิดพลาด เพราะเป็นตำรวจมานานจับกุมยาเสพติดเนี่ยเป็นร้อยๆพันๆกิโลเนี่ยเขาบอกนะเขาบอกว่ามันถ้าสมมติยาบ้าเนี่ยนะน้ำยาเนี่ยโดนปุ๊บมันส้มมันเนี่ยอันนี้ยาบ้าเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะแล้วก็ยาเคเนี่ยมันม่วงม่วงปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่พลาดมันก็คือต้องเค นะเขาบอกเขาก็ไม่เคยเจอนะ พอม่วงเสร็จเอ้าชิบหายกลายเป็นใน อะไรเขาเรียกไตร โซเดียมอะไรฟอสเฟตอะไรเนี่ยนะอันเนี้ยเนี่ยเขาไม่เคยเจอนี่เขาเล่าให้ฟัง แล้วผมก็ถามว่าเป็นไปได้ไหม จับยาเสพติดจำนวนมากเนี่ย 11.5 ตันน่ะ พอจับเสร็จแล้วเปลี่ยนของกลางเปลี่ยนไส้ นะกระสอบเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเขาบอกเขาไม่เคยเจอแล้วเขาบอกเป็นเรื่องยาก ในการเปลี่ยนไส้ เขาเล่าวิธีการนะครับปฏิบัติเนี่ยผู้กองคนนี้หัวหน้าชุดสืบสวนคดี ยาเสพติดรายใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่านะ พอจับยาเสพติดรายใหญ่อย่างคดีเนี้ยโอ้โหเป็นข่าวใหญ่โตแล้วก็เสร็จแล้วก็ระหว่างขนย้ายเนี่ยแล้วเปลี่ยนเอาไส้ออก นะเอาเกลือใส่แทนเอาแป้งใส่แทนหรือเอาไตรโซเดียมฟอสเฟตใส่แทนเนี่ยเขาบอกเป็นเรื่องยากไม่น่าเกิดขึ้นได้เพราะมันจะมีรูปคณะกรรมการ กำกับอะไรต่างๆเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนเลยเขาบอกในทางปฏิบัติมันจะมีคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องหลายคนในการดูแลเกี่ยวกับเรื่อง นะยาเสพติดจำนวนมากเนี่ยอย่างกรณีนี้ก็เอาเก็บในห้องมั่นคง นะครับมีกล้องวงจรปิดมีอะไรต่างๆนะครับที่ปทุมธานีเนี่ยนะครับที่หรือที่ภาคหนึ่ง เขาบอกยากในการเปลี่ยนไส้นี่ตำรวจนะ ตำรวจปปสเลยแต่ไม่ใช่ปปสตำรวจนะ ก็ผมก็ยังไม่รู้ว่างานนี้มันเกิดอะไรขึ้น นะมันเกิดอะไรขึ้นนะเพราะว่าทางปปส.ก็ชี้แจงว่าไอ้เครื่องตรวจเนี่ยมันตรวจเบื้องต้น นะพอตรวจเบื้องต้นแล้วพอไปตรวจในห้องแลบแล้วเนี่ยผลมันต่างกัน นะคือพูดง่ายไม่มีใครทุจริตไม่มีใครโกงไม่มีอะไรต่างๆนะฟังจากปปส.ว่านะแต่ก็ต้องรอ นะทั้งคนไทยทั้งต่างประเทศทั้งอะไรต่างๆหน่วยงานกลางต่างๆอะไรUN อะไรเนี่ยนะมาตรวจอีกทีตรวจทุกกระสอบเลยตรวจต่อหน้าสื่อมวลชนสุดท้ายแล้วว่าสรุปแล้ว มันเป็นยาเค หรือมันเป็น ไตรโซเดียมฟอสเฟตอันนั้นก็ต้องไปดู นะ คือภาพรวมส่วนตัวนะผมมองนะครับว่า ส่วนตัวนะผมมองว่ารัฐมนตรีสมศักดิ์นะท่านไม่รู้เรื่องอะนะลูกน้องพาไปแถลงข่าวท่านก็คิดว่าโอ้โหงานนี้กูคงจะได้ผลงาน <laughs> ที่ไหนได้หน้าแหกเลยเนี่ยผมคิดนะผมเชื่อเลยนะว่าพี่สมศักดิ์เนี่ยรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยท่านคงไม่รู้หรอก นะว่าไอ้ที่ลูกน้องท่านเนี่ยพวกปปสเนี่ยไปจับเจออะไรมาเนี่ยมันเป็นยาเคยาอะไรผมว่าท่านไม่รู้หรอก ท่านเป็นถึงระดับรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมท่านคงไม่มีเวลาเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรงานรายละเอียดหรอก ลูกน้องบอกท่านครับเราจับยาเคได้ 11.5 ตันนะท่านรีบมายืนแถลงข่าวนะเป็นผลงานของกระทรวงเลยท่านก็ต้องมา รีบใส่สูทผูกเนคไทมาเลยนะครับ ยืนหล่อเลยผู้สื่อข่าวมาก็เอาไม้ยัดปากท่านก็พูดไปผมว่าแกไม่รู้ว่าส่วนตัว